คือจะมาให้ กูเลือกเลยใช่ไหม <laughs> เอาอีกแล้วเหรอ โรมิงถามจริง นะครับก็ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ <laughs> นะพบกับ นอนเล่นเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็อาจจะแบบ เหนื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆนะครับผมวันนี้ก็มีหน้า หรือว่ามีหน้าวันนี้ก็คือมาแบบเป็น skin นี้ฮะ โคตรสว่างเลยใช่ไหม นะฮะ โอ้ย อะไรกันนักกันหนานะครับก็ตามที่ไปเนอะนะครับวันนี้ก็มี น้องเมดนะครับเจเซียนมาด้วยนะฮะจะเป็น skin ใหม่นะครับผมก็เล่นแบบนี้ฮะ เล่นของพลังแฝงนี้ครับผมแล้วก็ item ก็ใช้นี้นะครับแล้วก็ทนถึงเวทนะครับผมก็คือทั้งทนทั้งเวททั้ง mage ทั้งนี่เลยฮะ นะครับก็ประมาณนี้ นะครับก็บอกเลยว่าสวยชิบหายนะฮะ ซาต้าโฟเรน หรือยังมีเอลซูอีกโอ้โหตายห่าแล้วครับ ว่าตายห่าจริงนะแต่ มีหน้าที่ผมแบบ เล่นขัดเกลามาคือโลจะโลตันแล้วฮะตอนนี้ นะครับตอนนี้คือ ผมต้องเล่นโลมาจริงๆนะฮะ แล้วดูนะ เอาเหอะถ้าเจอ โฟเรนลำไม่เก่งก็โอเคไปถ้าโฟเรนลำรัว
Welcome to Arena of Valor.
บอกเลยฮะ ระดับ very hard แล้วผมเกกังวลสังหรณ์ใจว่า
Prepare to engage.
มันจะปีกแล้ว <laughs> ทำไมกัน เนี่ยท่านผู้ชมดูนะฮะคือ
Mercy's for the weak.
ผมตั้งแบบเป็นหญ้าแบบหญ้าโคตรหญ้าเลยอะ หญ้าแบบยังยาวนะผู้ชมฮะ มา รอให้รู้ว่ามาคนเดียวนะมาคนเดียวนะ อันแน่ รู้ เขารู้เขารู้
Vengeance comes for you.
มา อือหือ ฮะ อุ้ยซาต้ามาซาต้ามาซาต้ามา เอลสูนี่คือ มันต้องดูให้ดีอะคือเอลสูเนี่ยถ้ามันล่องหนเลยจะเราตีไม่ได้นะบอกตรง อือหือ โอ้โหสุดยอดไปเลยตายก่อนแล้วครับ
First blood.
โอ้โหถ้าแบบถ้าตอนนั้นคือถ้า Wonder Woman ไม่ดึงมาคือเราน่าจะรอดนะผมน่าจะรอด แล้วไอ้สู่ดูท่าแบบ
An ally has been defeated.
น่าจะโอเคอยู่น่าจะโอเคอยู่
Double kill.
เอลซูน่าจะแม่นอยู่ฮะ บอกว่า late game อะไรคือทอนนี่แบบ ทวบเลยล่ะ แล้วมีความทวบ
All kneel before my sight.
มีความท วบมีความทวบ มีความทวบทวบ ทวบ ทวบเซตเซตปาไปแล้วฮะ
An enemy has been defeated.
ก็แค่นี้ฮะ มาโอ้ยหัวตายก่อนตายก่อน
Been defeated.
เอาทอนแต่ว่าทอนยิงแรงฮะตอนเนี้ย
An enemy has been defeated.
คือโอเคอยู่เลยโอเคอยู่ แต่ทอนถอยก่อนฮะ เอาละเอาละ
An ally has been defeated.
เจลเซียนนี่คือต้องบอกเลยว่าอย่าง
An enemy has been defeated.
เดียวครับเจลเซียนเนี่ยคือ แช่ให้โดน แค่นั้นเองถ้าแช่โดนคือจบ
An enemy has been defeated.
ครับแช่โดนคือจบเลย ขอแช่โดนแค่นั้นเอง
An enemy has been defeated.
มา ไปนี่มานี่ มา
An ally has been defeated.
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอเคโอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Fear the Reaper.
อันนี้ก็ได้วะ โทษหิวไปหน่อยไม่เป็นไรเพื่อน เราไม่ไอ้นั้นอยู่แล้ว เห็นนะเห็นนะเห็นนะมานี้มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย มานี่สิจ้า อือหืออือหือโอเคโอเคใส่โดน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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮิวได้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 
You have been defeated.
โดนแส้ฟาดพัว คือเรียบร้อยเลยฮะเออเฮียวเซียนเดียวเซียนเดียวเซียน ขอให้ แช่โดนแต่มันไม่โดนเดียวเซียน
An ally has been defeated.
เอลสูเนี่ยตัวดีเลยอะ จะให้แบบอยู่ในระยะของตัวเองก่อน นะ
Do you expect me to smile?
คือทำไมต้องเลือกโรมใช่ไหม
An enemy has been defeated.
ทำไมผมต้องแทงใช่ไหม เพราะเขาเลือกหมดแล้วไง
An ally has been defeated.
ชิบหายแล้ว เพราะเขาเลือกหมดแล้วฮะคือผมต้องนี้ไง ผมต้องอย่างเงี้ยผู้ชม
Death beckons.
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ มา โอเค ผมต้องอย่างเงี้ยผมต้องอย่างงี้ไงผมทำอะไรไม่ได้
Vengeance comes.
ทำไม่ได้ไงเอาเลย ถ้า โอ้ เห็นนะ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 เห็นอยู่เห็นอยู่อย่า เออ อ่ะไปไหนไปนี่มานี่มานี่มานี่ แต่
An enemy has been defeated.
เจ็บใจเจ็บ ใจเจ็บใจจริง
An enemy has been defeated.
เออ เอาไปไหนเหรอ มานี่มานี่ อุ้ยตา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 ยดิกูตายโอเคมา
Ultimate.
นั่นแหละ คือถ้าผมไม่ตายอ่ะ
Ultimate.
ถ้าผมไม่ตายคือ เพื่อนก็ไม่ได้คิวใช่ไหม
An ally has been defeated.
คืออยากให้ทุกคนเนี่ย เห็นใจนะฮะ คนที่แท็กคนที่โลมอ่ะ เขาต้องช่วยอ่ะ คือเขาอยากจะฆ่าอีกฝั่งนะเขาฆ่าไม่ได้ไงครับผู้ชม คือ ในใจอยากจะฆ่าแต่ด้วยตำแหน่งกับ damage อะที่มันไม่ได้ไง มันต้องทนเอาอะ ทนเอาอะ ทนลาดเขาอะ <laughs> เอาง่ายๆอะคือทนลาดเขาอะ แต่ผมไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ
Mercy's for the weak.
ผมว่าเอานี้ดีกว่า มองดวงตาเห็นธรรม ไม่มีใครมา ดึงมาดึงมา มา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  เลงเก่งยางเก่งเพราะว่าตายก่อน ตายก่อน
Enemy ultimate.
คือ damage ผมยังไงไม่ได้อะคือผมต้องแทงไง คือผมต้องแทงไงท่านผู้ชม
Enemy onslaught.
เนี่ยมันก็ไม่ได้ เห็นไหมแล้วมันมี แช่แข็งด้วยไง
Tower has been destroyed.
แล้ว damage เอลสูคือ มันแรงมากอะ แต่ว่าเอล
Shut down.
สูอีกฝั่งคือเล่นเป็นจริง
Ultimate.
ผมคิดเลยว่าเอลสูอีกฝั่งคือเล่นเป็นจริง ไปนู่นเลยไปนู่นเลยเดี๋ยวเคลียร์นี้ให้เดี๋ยวเคลียร์นี้ให้ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
Shut down.
เอาชิบหายแล้วครับ เราชิบหายแล้ว
All kneel before my sight.
ไปดูนู่นก่อนนะโอเค
Shut down. Retreat! Your team has destroyed a tower.
โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบินมันบิน
Fear the Reaper. An ally has been defeated.
มันทำอะไรไม่ได้อะคือมันก็ได้แค่นั้นอะ <laughs> โอ้ยลำบาก จริงๆแต่ผมชอบนะแบบ ตัวเองลำบากอะตัวเองแบบว่า เป็นรองอะคือผมชอบนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าแบบ มันจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ไง แต่ดูเอลสูโอ้โหยิงพัวพัวพัวเลยอะ อืม อืม
You are unworthy.
เออ เออ เอาเลย
An ally has been defeated.
กูตายกูตายกูตายเอาเลยตาย damage ไม่พอแต่ก็โอเค ได้ไปตัวหนึ่ง
Enemy double kill.
เนี่ยคือซาต้าคือแบบ อย่างนั้นเลยอะ
Shut down.
ลงออกทอยยิงแล้วล่ะเนี่ย ลด damage อะแล้วก็คือป้อม
An ally has been defeated.
แตก <laughs> โอ้โห ป้อมแตกจริงๆคุณผู้ชม
An enemy has been defeated.
คือทำอะไรไม่ได้อะ จริงๆ
Your tower has been destroyed.
ถ้าจะให้ฝากความหวังกับใครนะผมว่าฝากความหวังกับทอนแล้วก็วอขาดอะน่าจะฝากความหวังได้อยู่ คือและปัญหาคือเจ๊ผมทำยังไง เพราะถ้าเจอ พวกเอลสูเนี่ยอะไรต่างๆเนี่ย ตายหาใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชม
Mercy's for the weak.
damage ก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ จริงๆ
Prepare yourself. Enemy bloodbath.
เออ มาเข้าไปเข้าไป
An ally has been defeated.
เออ โอ้ย
Enemy double kill.
โอ้โหแล้วสี่ตัว
An ally has been defeated.
สี่ตัวมาเลยอะ สี่ตัวมาเลยอะ อุตส่าห์แทงไปแล้วทำผมก็เต็มที่แล้วอะคือง่ายผมลบเต็มที่แล้วอะ ป้าบก็โดนไหมก็ไม่โดน <laughs> ดูเนี่ย เออ
Shut down.
คือมันต้องยอมโดนนะผู้ชมคือจริงๆอะไอ้ซาต้าเนี่ยคือ ถ้ามันบินได้อะคือต้องยอมโดนจริงๆอะ ไม่ทำอะไรไม่ได้จริงๆบอกจริงทำอะไรไม่ได้จริงต้องยอมโดนครับ ไอเนี่ยยัง เนี่ยคือ เอลสูแล้วใครเล่นเป็นนะคือได้อะ
Death beckons.
มา เออ เออวะเออ
You have been defeated.
เออฟันเอาไปไหนอะพ่อขาด
Your team has destroyed a tower.
เอาไปนู่นเหรอ อ้าวไปแล้วกลับคืออะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย เข้าไม่เข้าเข้าหน่อยเอออีกนิด
Enemy has been defeated.
จัดนี่ฮะคือไม่ทอนก็วอลขาดอะที่มันจะฝากความหวังได้อะจริงๆถ้าได้ความหวังได้คือจบเลยนะจริงๆสบายเลยอะ
Double kill. Triple kill.
เออแล้วก็ อะไร ดีอะ
Your team has destroyed a tower.
Do you expect me to smile?
นะฮะ คือเราไม่ได้โจมตีเราเน้น ความโดนอะเราเน้นโดนอะ <laughs> นะ ถึงออกโล่ฮะไม่ออกเสื้อถ้าออกเสื้อเนี่ยคือ ต้องโจมตีมันถึงช้าแต่นี่คือเราออกโล่ผมเพราะโล่เนี่ยคือถ้าเราโดนอะคือมันช้าแน่นอน เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาใช่เอาใช่เอาใช่ได้ได้ได้จัดเลยจัดเลยใส่เลย ใส่เต็มที่เลย ฮะ ฮะฮะ ฮะ
You have been defeated.
สองตัวเยี่ยมสามตัวเยี่ยมเลย
Bloodbath.
นี่ครับเป็นแผนการบอกเลยว่าทอนถ้าแบบ late game นี่คืออย่างเทพเลยฮะ
Double kill.
บอกเลยถ้าทอนออนเกมอย่างเทพเลยบอกตรงๆแล้วมี
An enemy has been defeated.
creep ตัวหนึ่งน่ายิงป้อมได้ครับถ้าเขามีไอ ulti นะ โอ้
Your team has destroyed a tower.
โอบีตัว โอ้ย creep อีกโอ้สบายฮะ เนาะ
Your team has destroyed a tower.
บอกเลยว่าเซนิก้ามาคือ
Your team has destroyed a tower.
ผมไม่ค่อยจริงๆอ่ะคือผมแบบ
My abilities are on cooldown.
คือผมในใจคือผมคิดว่าผม แจกมากเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
จริงๆ ผมแจกมากเกินไปเปล่าแต่ว่าโอเคอ่ะจริงๆ
An ally has been defeated. Victory!
จริงๆเพราะว่าทอน MVP ฮะ ใช่ไหมใช่จริงด้วย เนี่ยเห็นไหมคือผมปรับเป็นกราฟิกเขาเรียกว่ากราฟิกต่ำสุดนะฮะไม่มีไอ CG ฮะเห็นไหม คือจริงๆผมในใจผมคิดว่าผมเป็นคนแจกนะ เพราะว่าคือ ผมช่วยจริงๆอ่ะแต่แบบก็ต้องแจกเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าผมเป็นแทงใช่ไหมเป็น support ใช่ไหมคือมันก็ต้องช่วยเพื่อนใช่ไหม คือไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆฮะ เฮ้ยแต่โอ้แต่ carry เฉลี่ยต่ำสุดอีกนะฮะ โอ้แต่ฟอร์เรนนี่คือไม่มาเลยเหรอฟอร์เรนนี่ออกแล้วเขาเข้ามานะฮะ เนี่ยคือผมว่าเอลซูอ่ะ น่าจะเล่นเล่นเป็นน่าจะเล่นเล่นเป็น นะแต่คือถ้าว่าถ้าฟอร์เรนเนี่ยไม่ออกจากเกมผมว่านะ ว่าเกมยาวกว่านี้ แล้วผมก็คงอะไรไม่มากครับผมก็คือก็ต้องฝึกฝนไปนะมีหน้าผมก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่า คือถ้าผมเล่นตัวไหนผมจะเล่นตัวนั้นไปก่อนให้มันโล่ตันนะครับผมประมาณนี้เนอะเดี๋ยวไม่รู้ว่าพอมีหน้าโล่ตันแล้วจะเล่นอะไรต่อนะครับผม โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับผมนะสำหรับวันนี้กับน้องมีน่า kill ไม่ได้สักตัวเลยนะฮะก็คือต้องเป็น tank roam ใช่ไหมฮะก็คือจะ kill จะไป kill เขาก็ไม่ได้นะครับผมนะ kill โดน kill 9แล้วก็ assist 10ก็ถือว่า assist ก็เยอะกว่าเพื่อนเหมือนเดิมนะครับผมก็คือจะเน้น assist ซะมากกว่านั่นเองนะครับผมสำหรับน้องมีน่าใน part นี้ครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เฮ้ย